สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .4 ทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราเรียนไปเกี่ยวกับจังหวะเพลงนะคะ ก็จะมีด้วยกัน ทั้งหมด 3 อัตราจังหวะใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะชั้นเดียว จังหวะ2ชั้น แล้วก็จังหวะ3ชั้นนะคะ ที่เราได้ทราบกันไปนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรามาต่อกันที่เรื่องทำนองของเพลงในหน้าที่ 30แล้วก็หน้า 31 นะคะ ในหนังสือเด็กๆเปิดหนังสือแล้วก็ดูควบคู่กับคุณครูไปด้วยนะ มาทำความรู้จักโน้ตดนตรีกันก่อน ตัวแรก ดอเด็ก โด ตัวที่สองรอเรือ เร ตัวที่สาม มอม้า มี ตัวที่สี่ ฟอฟัน ฟา ตัวที่ห้าโซโซ ซอน ตัวที่หกลอลิง ลา ตัวที่เจ็ดทอทหาร ที ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7ตัวนะคะ ในทำนองเพลง ของเราก็จะหมายถึงระดับเสียงที่มีเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงสั้นเสียงยาวสลับซับซ้อนกันไปสลับสอดคล้องกันไปตามเพลงนะคะ หรือบทประพันธ์ของเพลงต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เพลงนั้นมีความไพเราะและน่าฟังนะคะ มาดูการเคลื่อนที่ของทำนองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แบบซ้ำเสียง แบบ เรียงเสียงหรือแบบข้ามเสียงนะคะ มาดูกันแบบซ้ำเสียงนะคะ อันที่หนึ่ง เวลาเรานับ จังหวะเพลงก็จะนับ 1 2 3 4 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ แบบซ้ำเสียงเราก็จะเป็นโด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  4 ครั้ง เร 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 มี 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 ฟา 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 ซอน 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 ลา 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 ที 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 นะคะ ซึ่งเราก็จะมีการซ้ำเสียงแบบนี้นะคะ โด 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 เร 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 มี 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 ฟา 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 ซอน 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 ลา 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 ที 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 นี่คือรูปแบบการซ้ำเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไล่ขึ้นหรือไล่ลงนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ที ลา ซอน ฟา มี เร โด อันนี้ก็จะเป็นการไล่ระดับเสียงจากเสียงต่ำไปยังเสียงสูง แล้วก็จากเสียงสูงลงมาเสียงต่ำนะคะ ก็จะมีการไล่แบบนี้นะคะ การไล่ข้ามเสียงนะคะ โดเรมีนะคะโน้ต3ตัวนี้ การไล่ข้ามเสียงเขานับกันยังไง ข้ามเสียงก็คือข้ามตัวโน้ตใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเรียงเสียงโดเรมีอันนี้เขาเรียงโดเรมีแต่ถ้าเราข้ามเสียงเราจะเป็นโดมี โดมี นะคะอันนี้เขาเรียกว่าการข้ามเสียงนะคะถ้าไล่แบบโดเรมีเขาเรียกว่าเรียงเสียงแต่ถ้าข้ามเสียงเขาเรียกเขาแบบเขาร้องว่าโดมี โดมีแบบนี้นะคะเป็นต้นมันก็จะสามารถไล่ขึ้นหรือไล่ลงได้เช่น โดมีหรือมีโด แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าข้ามเสียงหรืออาจจะข้ามไป2ตัวโน้ตก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เพลงแล้วแต่ เพลงนั้นๆหรือบทเพลงนั้นๆนะคะการไล่แบบ เรียงเสียงก็ทราบกันไปแล้วการไล่แบบข้ามเสียงก็ทราบกันไปแล้วแบบนี้เขาเรียกว่าไล่ยังไงคะ โดเรมีเขาเรียกว่าการไล่เสียงแบบ เรียงเสียงนะคะถ้าเป็นโดมีเขาเรียกการไล่เสียงแบบ อะไรคะ แบบข้ามเสียงนะคะซึ่งก็จะมีวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าทำนองของเพลงซึ่งเพลงแต่ละเพลงก็จะมีโน้ตแล้วก็การไล่เรียงเสียงที่แตกต่างกันแล้วแต่เพลงนะคะ งานที่คุณครูจะให้เด็กๆทำดูกิจกรรมในหน้าที่33นะคะหน้า33เกี่ยวกับการ ร้องโน้ตนะคะในข้อที่1เดี๋ยวคุณครูจะลองไล่ให้ฟังนะคะเรื่องโน้ตซ้ำเสียงขาขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าขาขึ้นคือไล่จากโดไปยังเสียงสูงนะคะ โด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  เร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  มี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 ฟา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 ซอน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 เด็กๆลองไล่ตามคุณครูนะคะเรามาไล่พร้อมกันในข้อที่1ค่ะ โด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  เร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  มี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  ฟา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 ซอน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  ในข้อที่2มาไล่พร้อมกันค่ะ โน้ต ซ้ำเสียงขาลงนะคะอ่ะ คุณครูจะไล่ให้ฟังก่อนนะคะซอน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 ฟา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 มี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 เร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 โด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  อันนี้เขาเรียกว่าการไล่โน้ตซ้ำขาลงนะคะในข้อที่2มาดูในข้อที่3ในหน้า34หน้า34นะคะ การไล่เรียงโน้ตที่เป็นขาขึ้น โดเรมีฟาซอน โดเรมีฟาซอน ลองไล่นะคะ ข้อที่4การ โน้ตที่แบบ เป็นเสียงที่เรียงกันแต่เป็นขาลงซอนฟามีเรโดซอนฟามีเรโดอันนี้เขาเรียกว่าขาลงนะคะ มาไล่ข้ามเสียงที่เป็นขาขึ้นกันบ้างนะคะ โดมีซอน โดมีซอนอันนี้เขาเรียกว่าการไล่ข้ามเสียงนะคะ ขาขึ้น แต่ถ้าเป็นขาลงในข้อที่6นะคะซอนมีโดซอนมีโด อันนี้เขาเรียกว่าโน้ตที่เป็นไล่ข้ามเสียงขาลงนะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะคุณครูจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการท่องโน้ต ขาขึ้นขาลงในโน้ตแบบซ้ำ ขาแบบเรียงในขาขึ้นและก็ขาลง แบบข้ามโน้ตในขาขึ้นแล้วก็ขาลง คุณครูจะลองทำอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เด็กๆลองเอาไปฝึก แล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูนะคะมาส่งคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะเรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืม บอกชื่อตัวเองด้วยนะคะในคลิปวิดีโอเดี๋ยวคุณครูจะได้ให้คะแนนได้ถูกคนนะคะ ข้อที่1โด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 เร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 มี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 ฟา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 ซอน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  ข้อที่2ซอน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 ฟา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 มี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 เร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 โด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  บอกข้อคุณครูด้วยนะ ข้อที่3 โดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอนข้อ 4 ซอนฟามีเรโดซอนฟามีเรโดข้อที่ 5 โดมีซอน โดมีซอนข้อที่ 6 ซอนมีโด ซอนมีโดนะคะให้เด็กๆลองฝึกแล้วก็อัดคลิปมาส่งคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อฝึก ท่องได้แล้วอัดคลิปมาส่งคุณครูนะคะสำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ